สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot เยก่อนอื่นต้องขอโทษ FC น่ารักของเราหลายท่านที่รอคลิปด้วยนะคะ ไม่ลงตั้ง 2-3 วันเลย ขอโทษจริงๆเจ้าค่ะ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะเจ้าค่ะ จะพยายามค่ะนะ จะพยายามที่จะ ไม่ให้ขาดต่อเนื่อง ไม่ให้ขาดตอนอีกนะเจ้าค่ะ <laughs> จะพยายามเจ้าค่ะนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาทำแรนดอมนะคะกับ topic สายใยรักของสองเราสิ้นเยื่อหมดใยตัดใจจากกันแล้วจริงๆหรือนะคะแรนดอม EP ที่ 1 ค่ะนะก็ ขอย้ำนิดนึงนะเจ้าค่ะขอออกตัวแรงๆหน่อยนะเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เพราะว่า ไปอ่านเจอนะคะคอมเมนต์ที่บอกว่าถ้าไพ่ไม่โกหกเขาคงจะกลับมานะคะคำนี้นะคะเราขอ อนุญาตออกตัวแรงๆว่าเราอ่านพลังงานรวมนะเจ้าคะเป็นพลังงานแรนดอม นะคะแล้วไพ่เราไม่ได้ เน้นดวงชะตาของใครเป็นพิเศษนะถ้าเรารับว่า คลิปนี้ดึงดูดกับเราขอให้เราเชื่อว่า ดวงชะตาเราจะสามารถดำเนินไปแบบนี้นะคะขอให้ใช้ความศรัทธานะเจ้าคะ อย่าใช้คำว่าถ้าไพ่ไม่โกหกนะเจ้าคะเพราะว่าเราไม่ได้ดูส่วนตัวให้กับท่านใดทั้งสิ้น มันเป็นการส่งพลังงานรวมเป็นการสร้างแรงดึงดูดสร้างแรงบันดาลใจเป็นการใช้โปรแกรมจิตได้ถ้าเรามีพลังความศรัทธามากพอ ถ้าเราดึงดูดกับคลิปนี้ตัวเราจะรู้สึกขนลุกขนพองจะรู้สึกน้ำตาปิติขึ้นมาในใจเราบอกเลยค่ะว่านั่นคือ คลิปนี้เป็นคลิปของท่านท่านก็รับเอาเลยว่า yes ใช่เลยชีวิตเราจะ ลงตัวจะงดงาม บทสรุปของเราจะงดงามเหมือนคลิปนี้ให้เรา บอกกับตัวเองแบบนั้นรับกับตัวเองแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเรามีคำว่าถ้าไพ่ไมโกโนกเขาคงจะคำว่าคงจะหมายถึงคุณเองก็ไม่มั่นใจค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าลังเลสงสัยนะคะอยู่ที่ตรงไหนความสำเร็จไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ นะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมากๆเลยนะเจ้าค่ะเพราะเราส่งพลังงานรวมเราสร้างแรงบันดาลใจเน้นในการเป็นเพื่อนแก้เหงาเจ้าค่ะนะคะขอให้เข้าใจตรงกันด้วยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเราจะมานะคะดู ว่านะคะ คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นจะให้พลังงานอะไรมากับ topic สายใยรักของสองเราสิ้นเยื่อหมดใยตัดใจจากกันแล้วจริงๆหรือนะเจ้าคะ พลังงานไพ่ที่เห็นนะคะก็เป็นเรื่องของ ใครคนนั้น เดินจากเราไปนะเดินจากเราไปนะคะเพราะหนึ่ง สาเหตุที่เห็นคือเขายังหวงแหนความโสดนะคะเขายังต้องการจะใช้ชีวิตสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจของเขาไปก่อนนะเขายังต้องการเลือกก่อนนะอารมณ์หนึ่งก็คือเราไม่ใช่คนที่เติมเต็มให้กับเขาเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับตัวเขาในบาง energy นะเจ้าคะบาง energy เป็นเรื่องของสถานการณ์ที่ไม่อำนวย นะเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ไม่อำนวย นะเขาก็เลยจำเป็นต้องเดินจากเราไปบาง energy เป็นเรื่องของความถูกต้องกับความถูกใจนะรักที่มันมีเงื่อนไขของความถูกต้องกับความถูกใจ นะเกิดขึ้นนะก็เลยจำเป็นนะคะต้องจากเราไปบาง energy เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของครอบครัวที่เป็นปัญหานะคะ อาจจะเป็นปัญหาในครอบครัวเราเองเป็นสามีภรรยาที่มีความ มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งเกิดขึ้นแล้วก็เดินจากกันไปฝ่ายหนึ่งเกิดจากกันไปหรือเกิดจากครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราเป็นอุปสรรคในความรักนะก็เลย ต้องเป็นสถานการณ์ที่จำใจนะต้องเดินจากกันไปนะสถานการณ์ที่เรามองเห็นหรืออาจจะมาจากปัญหาของการงานได้นะคะมีปัญหาจากการงานด้วยนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นภาพไพ่ที่เห็นนะคะเป็นภาพของคนที่เดินจากไปแล้วแต่กลับรู้สึก กรุไปเองกรุเจ็บเองกรุงงเองเซ็งเลยแหละนะประมาณนี้นะคะแล้วก็รู้สึก เจ็บปวดนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกผิดแต่คำว่ารู้สึกผิดของเขานั้นมันเกิดเพราะว่าจริงๆเหตุการณ์สถานการณ์มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น มันยังเหลือ2ถ้วยนะคะให้เขาสามารถต่อยอดให้เขาสามารถทำอะไรได้มากขึ้นดีขึ้นได้ปรับ เปลี่ยนหรือหันกลับมาคุยกันได้ประมาณนี้นะคะแต่เขาเลือกที่จะหันหลังไป นะพอเขาเลือกที่หันหลังไปตัวเขาเองกลับรู้สึกผิดเองนะเขาไม่ควรจะทิ้ง2ถ้วยที่มันล้มไปแค่3ควรจะกลับมาแก้ไข ให้มันดีขึ้นนะปรับความเข้าใจกันได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่เขาเลือกนะเขาเป็นคนเลือกเองแล้วเขาก็รู้สึกผิดเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้วิตกจริตคิดมากเหงา เอาเหอะนะ เพราะอะไร The Moon นะคะมาอยู่คู่กับ 9ดาบ แล้วมาอยู่คู่กับ4ดาบแม่เจ้านะกรุทำเองงงเองเลยค่ะชีวิต งงมากๆเพราะอะไรนะงงเพราะว่าเราเองหลอกหลอนในฝันด้วยเจ้าค่ะ นี่นะ หลอกหลอนในฝันเลยนะ นี่ พยายามหาคำตอบพยายามพินิจพิเคราะห์พิจารณาเพราะว่ามันน่าจะมีสื่อจิตถึงกันได้ด้วยนะคะ ตอนที่คบกันน่ะมันมีพลังงานของความ The Empress ออกมาเลย นะเขาเองก็ไม่ได้ใช่ว่าไม่รู้ว่าเรามีคุณค่าแบบไหนรู้ว่าเรามีคุณค่ามากมายแค่ไหนนะรู้ถึงขั้น The Empress เนี่ย ถ้าเป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่มที่ทรงคุณค่ามากๆถ้าเป็นสาวก็สาวที่เลอค่าอย่างเหลือหลาย นะ Energy ของราชินี Energy ของความพร้อมทุกด้าน Energy ของพลังงานบวก Energy ของพลังงานแห่งความเป็นแม่ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในนี้ นะเขารู้ค่ะ เขารู้แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นเกิดจากความ รักสนุกของเขานะฮะก็ส่วนหนึ่ง นะเกิดจากรักที่มากกว่า2คนเลือกไม่ได้นะก็อีกส่วนหนึ่งนะอีกจากสถานการณ์ที่เขาต้องการจะขอดูชิ้นอื่นก่อนประมาณนี้ขอเลือกก่อนก็เป็นไปได้นะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะฮะแล้วเหตุการณ์ที่เจอกันนะฮะความรักของ energy ที่เราเห็นก็จะมีเรื่องของรักแรกพบเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเป็นรักทางไกลนะเป็นรักออนไลน์ได้เป็นรักต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาได้นะคะต่างที่ต่าง ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะอยู่คนละภาคคนละจังหวัดไปเลยนะหรือไม่ก็เป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศเลยนะหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติไปเลยเป็นรักออนไลน์ได้ด้วยนะเจ้าค่ะ เป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นรักที่เกี่ยวกับ มีเงื่อนไขของชะตาฟ้าลิขิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เป็นหลายองค์ประกอบมากๆเป็นรักแรกพบคืออาจจะเป็นเขาที่ปิ๊งเราก่อนหรือเราที่แบบเอ๊ะโดนใจใช่เลยก่อนหรือทั้งสองฝ่ายณจังงังเวลาเจอกันในครั้งแรกเลยนะคะ เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เวลาผ่านไปเนาะกลไกของกาลเวลาค่ะนะจะทำให้เขาตื่นรู้ตระหนักรู้จะทำให้เข้าใจกลไกของชีวิตมากขึ้น นะส่วนที่มันหลอกหลอนเขาก็คือความฝัน ก็คือที่เขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้ทำให้เขาวิตกกังวลกัดกลุ้มใจนะ เก้าดาบนะแล้วก็เดอะมูนมาอยู่คู่กันไม่ต้องบอกเลยค่ะว่าเหงารุ่นไหน ทั้งเหงา นะ ทั้งวิตกจริตคิดมากเลยล่ะค่ะนะกับ energy ที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกดวงชะตาได้นะเจ้าค่ะเพราะเป็นต้องเข้าใจด้วยนะเจ้าค่ะเป็นพลังงานแรนดอมเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าคลื่นพลังอย่างลูกสองของเราไปกวาดของใครมาบ้างนะเจ้าค่ะถึงได้ออกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ อย่างที่เราเน้นย้ำขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะแล้วก็มีความผูกพันค่ะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยเนาะเป็นเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะอาจจะเป็นเราที่อ่อนกว่าเขามากๆหรืออาจจะเป็นเขาที่เด็กกว่าเรามากๆโดยไม่เกี่ยวนะกับเพศใดๆทั้งสิ้นนะเจ้าค่ะ แล้วที่สำคัญถ้าเป็น6ถ้วยในเวอร์ชั่นของเรานะคะคือมันจะมีความผูกพันที่คุณงงกับชีวิตเลยแหละนะตัวคุณเองจะรับรู้ได้ด้วยแล้วเขาเองก็จะรับรู้ได้ด้วยนะถึงเนี่ยที่เขาบอกตรงนะถ้าเป็น energy ของคนที่เดินจากเราไปเพราะมีรักที่มากกว่า2เพราะความรักสนุกนะต้องการจะไปเลือกหาที่มองว่าเราไม่ใช่คนที่เติมเต็มทั้งที่รู้สึกแหละว่าเป็น The Empress แต่ยังคิดว่าจะมี The Empress เวอร์ชันที่2อยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เดินจากเราไปเขาจะงงกับความรู้สึกของเขาอะว่าความผูกพันอะไรมันมัดขาเขาไว้อย่างเงี้ย นะเหมือนที่เราอะไรมัดขาเราไว้นะฝังอยู่ในจิตในใจฝังอยู่ในอกฝังอยู่ในสมองเหมือนที่เราบอกว่าอยากจะตัดคอไปเสียบที่อื่นประมาณนั้นนะฮะเนี่ยอารมณ์นี้เลย มันคิดวนไปวกไปวนมามันวนเวียนอยู่ในสมองเราแบบงงในชีวิตเลยแหละนะงงมากๆเลยแหละนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะบังเอิญว่าสี่ดาบของเด็กเนี้ยมัน มีคนมาหลอนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วมาภาพไพ่มาต่อกับ6ถ้วยมันเลยกลายเป็นความงงแล้วก็มี The Hanged Man มีตรงเนี้ยงงที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้เหมือนที่เรางงที่เอาเขาออกจากหัวไม่ได้แน่นอนค่ะ นะฮะแล้วกาลเวลาผ่านไปก็เลยได้ตระหนักรู้ถ้าคนที่เป็นครอบครัวก็รู้แล้วแหละว่าครอบครัวหนึ่งเดียวของเขานะก็คือเราที่เป็น The Empress ตัวจริงของเขาเขาจะได้เข้าใจแน่นอน นะ เขาจะได้เข้าใจนะหลังจากไปเผชิญชะตากรรมนะไป ท่องจักรวาลมาเนาะจะท่องมาแบบไหนก็เรื่องของเขาแล้วล่ะนะ เนี่ยเขาจะได้ตื่นรู้ตระหนักรู้เข้าใจกลไกของชีวิตเข้าใจหัวใจของตัวเองแล้วว่า ไอ้ความผูกพันที่มันอยู่ในเนี้ย ไอ้ความคนที่เลอค่าสำหรับเขาเนี่ยคือใครนะฮะ บาง energy นะคะจะมีพลังงานของการที่จะพุ่งกลับมาค่ะบาง energy เท่านั้นนะเจ้าค่ะเพราะว่าแต่ละการเดินทางของไทม์ไลน์เนาะของแต่ละดวงชะตาจะไม่เหมือนกันบางดวงชะตาเพิ่งจบใหม่ๆบางดวงชะตาอยู่ในช่วงเงียบกริบเหมือนตายจากไปแล้วนะคะ หลอกหลอนแค่ในฝันบางดวงชะตานะคะ นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละดวงชะตาจะไม่เหมือนกันแต่มันจะมีบางดวงชะตาที่จะพุ่งกลับมาเร็วๆนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความพร้อมของเราค่ะ1คุณเจอคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว คุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณคุณรู้สึกว่าเกิดความปิติจุกที่คอของคุณเกิดขึ้นมานะฮะรับรองได้ค่ะว่าไม่นานนะความพร้อมในตัวคุณเกิดขึ้นแล้ว คุณรับคลิปนี้ด้วยความรู้สึกด้วยจิตข้างในของคุณกับคลิปกับพลังงานที่เราส่งให้ มันหมายถึงว่าความพอดีอุณหภูมิของการลงตัวของคุณกับดวงชะตาของคุณรวมถึงการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นพร้อมมากแล้ว ที่คุณจะ complete ได้นะคะแต่ถ้าคุณฟัง ก็ดีนะแต่เนาะ ถ้าไพ่ไม่โกหกนะคำนี้ขอร้องค่ะว่าไม่เจอแน่นอนค่ะแสงสว่างแห่งชีวิต ถ้าคุณยังมีคำว่าลังเลสงสัยเราต้องลงใจ1,000,000%ค่ะลงใจเชื่อค่ะในนะคะศรัทธานะคะในตัวเอง นะ1,000,000%ศรัทธาในตัวเขา1,000,000%ค่ะแล้วก็เชื่อในกลไกการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใน deck นี้ใน topic นี้มี Death เพราะมี past life มาเกี่ยวข้องค่ะ คำว่า past life ที่เราพูดประจำนะหลายๆ topic ที่ผ่านมาก็คือถ้ามีคำว่า past life มันมีคมที่เป็นคมด้านดำเป็นคมด้านมืดนะ ในตัวของเขาและในตัวของเราที่ต้องขจัดออกไปโดยขบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยต้องมีขบวนการของการ rebirth เพื่อขจัดด้านไม่ดีออกไปเมื่อเรากลับมาเจอกันเพราะต่อไปกลไกการทำงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำเราเข้าสู่คำว่า ความสุขที่แท้จริงชั่วนิจนิรันดร์เพราะฉะนั้นด้านที่เป็นด้านมืดนะคะ นะมันต้องโดนขจัดออกไปโดยการแยกค่ะให้ตื่นรู้ให้เวลาในการเรียนรู้ทั้งตัวเราและตัวเขานะเราเองก็ต้องเรียนรู้ว่าจุดบกพร่องของเรารับรองค่ะเขาไม่ได้ผิดคนเดียวแน่นอนค่ะ นะคะลิ้นกับฟันนะคะรับรองได้ค่ะว่าไม่มีฟันที่ผิดอย่างเดียวบางทีลิ้นก็ ไปไม่ถูกที่เหมือนกันนะเจ้าค่ะเพราะฉะนั้น ก็มันเป็นนกลไกของการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะในการถ้ามี past life เข้ามาเกี่ยวข้องนะมันต้องมีขบวนการ rebirth การแยกแน่นอนค่ะต้องจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแต่คุณมีความศรัทธามากไหม นะคุณมีความศรัทธามากเพียงใดคือตัวแปร นะศรัทธาในตัวของคุณเองนะศรัทธาในตัวของเขาศรัทธาในความผูกพันของเราศรัทธาในความรักของเรามากเพียงใด ให้มีความหวังโดยปราศจากความลังเลสงสัยโดยปราศจากความกังวลใดๆค่ะ เชื่อด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ถ้าคุณเจอคลิปนี้แล้วขนลุกซู่ไปทั้งตัวแล้วคุณเชื่อหน้าเขาลอยขึ้นมาข้างหน้า รู้สึกปิติขึ้นมารับรองนะคะว่าไม่นาน นะแต่ถ้าคุณยังแค่น่ะมาไม่เป็นไรค่ะอันนั้นดูเพื่อความบันเทิงไปได้นะคะอย่าคาดหวังค่ะนะคะกับอะไรที่เกิดขึ้นให้มีหวังอย่างบริสุทธิ์ให้เชื่อในพลังงานถ้าคุณเชื่อในพลังงานไพ่ที่คุณรับอย่างบริสุทธิ์สิ่งนั้นจะเกิดแน่นอนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นกับ แรงดึงดูดนะคะที่คุณมีเนี่ยมันเป็นใน topic เนี้ยนะคะคุณมี chemistry ค่ะมีเคมีที่ตรงกันค่ะนะมีเคมีที่ตรงกันแต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ค่ะ let go นะคะ off control issue ตอนนี้ต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการของการทำงานของกระบวนการ rebirth ค่ะนะไปก่อน นะคะแล้วตอนนี้ขอให้รักตัวเองนะ love Yourself first นะคะ ดูแลตัวเองไปก่อนนะแล้วมันจะมีอารมณ์นะความรู้สึกที่เราสามารถจับได้ทั้งสองฝั่งเลยว่า มันจะมีความรู้สึกที่ความรักที่ไม่เท่าเทียมกัน คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ รู้สึกว่าเราทุ่มเทให้ไป แต่ความรักที่ได้มานั้นมันช่าง ไม่คู่ควรเหลือเกินนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาได้นะคะนะที่เกิดปัญหาที่เดินจากไป เขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับเราไปนะ มันไม่ได้กับไม่มันที่ได้กลับมานั้นมันไม่ คู่ควรก็เป็นไปได้บาง energy นะคะ ซึ่งมันเรารู้สึกว่ามันจะเป็น vice versa ได้ทั้งสองตัวเนี้ย ทั้งสองฝ่ายเลย ไม่เข้าข้างใครนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าเรา พร้อมนะคุณพร้อมหรือยัง นะนางฟ้าถามคุณพร้อมหรือยัง ถ้าคุณยังคงมีความลังเลสงสัยก็คือคุณยังไม่พร้อมนะเพราะฉะนั้นคำว่า success abundance ยังอยู่ไกลแน่นอนค่ะ การเฉลิมฉลองคุณนั่นรอไปอีกแน่นอนค่ะ ยืดออกไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณเชื่อมากพอแล้วคุณพร้อมค่ะ อีก1 ปีนะ นะฮะถึงคุณจะเชื่อแล้วก็ช่าง ถึงคุณจะมีความเชื่ออย่าง1,000,000%แล้วก็ช่าง ถึงคุณจะมีความพร้อม1,000,000%ก็ช่างขบวนการของการ rebirth ยังต้องทำงานอีก1 ปีนับจากวันนี้เป็นต้นไป นะคะบาง energy นะคะ บาง energy เพราะบาง energy เราเห็นว่าจะมาเลย อันนี้มันเป็นพลังงาน รวมเนาะ ถ้าคุณเชื่อมากพอนะคะ no need to worry บางทีคำว่า a year from now อย่างเงี้ย a week อะไรของเขาเนี่ย ส่วนมากถ้าเป็นพลังงานรวมเนี่ยเราจะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ เพราะมันอยู่ที่พลังงานในตัวเราค่ะ แต่ว่าพอดีนางฟ้าออกมาเราก็อ่านตามนั้น นะมันจะมีบาง energy อะที่ต้องถึง1 ปีแน่นอนนะแต่บาง energy เนี่ยถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าขนลุกซู่ขึ้นมาเลยอะ แล้วน้ำตามันปริ่มปริ่มมันเป็นปิติขึ้นมา คิดว่าเราคิดถึงเขาขึ้นมาจับจิตจับใจอะนะรับรองค่ะว่าไม่นาน คุณจะได้พบกับคำว่า success แล้วก็ abundance celebration แน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณเองความเชื่อก็ยังไม่มากพอ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า นะถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมา เขาไม่กลับมาแน่นอนค่ะ ถ้าคุณยังหาความแน่ใจไม่ได้อะค่ะ คุณต้องหาคำตอบให้กับตัวเองก่อน คุณพร้อมค่ะ นะ อีก1 ปี ถ้าคุณยังไม่พร้อมนะคะ โอ้โห ไม่ใช่1 ปีอะค่ะ คูณไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าคุณจะพร้อมนะสำหรับคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความลังเลสงสัย เอามั่งไม่เอามั่ง เอาดีไม่เอาดี รอดีไม่รอดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นรอไปเรื่อยๆค่ะ1 ปีก็ ไม่ถึงหรอกค่ะ คุณต้องพร้อมก่อนค่ะ คุณต้องมีความเชื่อมากพอก่อนค่ะ คุณต้องพร้อมก่อนค่ะ ถ้าคุณมีความเชื่ออยู่แล้ว มั่นใจอยู่แล้วนะคะสำหรับเราเองจะรู้ว่า FC ของเราส่วนมากค่ะ จะมีความเชื่อแล้วก็พร้อมแน่นอน เยอะมากจากการอ่านคอมเมนต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเจ้าค่ะสำหรับท่านใดที่มี energy แบบนี้อยู่แล้ว เชื่ออย่างแน่นอน แม้เขาจะทำเราเจ็บนะเราอ่านดูเราแบบรู้สึกว่า หลายพลังงานนะคะ น่ารักมาก ชัดเจนในตัวเองค่ะ ชัดเจนในตัวเองมีศรัทธาในการทำงาน เราอ่านหลาย energy รู้สึกว่าน่ารักมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเจ้าค่ะ ไม่ต้องกังวลจริง ๆ เจ้าค่ะนะคะขอให้เชื่อ เชื่อในตัวเองก่อน จริงๆ เราบอกประจำว่า ขุมทรัพย์แห่งความสุข ขุมพลังแห่งโชคลาภทั้งหลายอยู่ในตัวเราค่ะ บอกรักขอบคุณตัวเองนะคะเราจะเห็นความงามในตัวเอง เมื่อเรามองเห็นความงามในตัวเอง ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองค่ะ รับรองค่ะ สิ่งดีๆ เมื่อคุณกลายเป็นกิฟต์ค่ะ รับรองค่ะนะคะคุณต้องเจออะไรดีๆ แน่นอนนะคะอาจจะไม่ใช่คนเก่าที่คุณรอด้วยซ้ำไป บางทีคุณเดินเดินไปด้วยคนที่คุณดูแลตัวเองดีมากๆอ่ะ โอ้ยไปเลี้ยงกล้ามนะไปเข้าโยคะเข้าฟิตเนส ฝึกฝนตัวเองอย่างงดงาม เดินไปแม้เผลอๆไปสะดุดกับอะไรที่มันแบบโอ้โห ลูกนี้เลิกตั้งนานเนี่ย อาจจะมีด้วยนะคะ เออ ขอให้เราแค่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองศรัทธาในตัวเองอะค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ที่เหลือ no need to worry เลยเจ้าค่ะ นะ success นะ rebirth อ่ะ success celebration abundance นะคะ รอคุณแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แหละค่ะ love your first self จริงๆ ไอ้ความน้อยอกน้อยใจนะปล่อยทิ้งไปเลยค่ะ เตะทิ้งลงไปเลยค่ะ โยนลงไปหาพระแม่คงคา ฝากท่านว่าพระแม่คงคาขา เจ้าขาเจ้าครับ ความเลยสงสัยผมไม่เอาแล้วนะครับ หนูไม่เอาแล้วเนาะค่ะ นะ หนูไม่เอาแล้ว อะไรที่จะมาค้างคาในหัวใจวันนี้หนูเชื่อในศรัทธาในตัวเอง หนูรู้ว่าหนูเหลือค่า หนูรู้ว่าหนูมีคุณค่ามากพอ ที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีงาม ถ้าเขาเป็นคู่ของหนู เขาต้องกลับมาอย่างนะฮะสวยสดงดงามแน่นอนนะเชื่อไว้เลยค่ะ จริงๆนะฮะมันเป็นหนทางเดียวค่ะ ในยุคปัจจุบัน ลมหายใจเข้าออกนะฮะหัวใจของเราคือเข็มทิศนำทางชีวิตของเรา ถ้าหัวใจของเรายังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความลังเลสงสัยนะฮะบอกได้เลยค่ะนะอนาคต success น่ะยืดไปเรื่อยๆค่ะ ความลังเลสงสัยหยุดลงเมื่อไหร่ ตั้งมั่นแน่วแน่นะฮะดิ่งตรงกับผลลัพธ์ด้วยหัวใจแห่งความศรัทธานะ FC ของเรามีคนหนึ่งค่ะ ที่ฝึกสมาธิด้วยกันน่ารักมาก ถามกี่ครั้งพูดไปกี่ครั้ง ไม่เคยมีสักครั้งที่บอกว่าหนูไม่เชื่อนะเขาพูดกับผู้อ่านเขาใช้คำว่าขอพระทัยเจ้าค่ะ <laughs> คำนี้เลยค่ะ ขอพระทัยเจ้าค่ะเลย หนูไม่เคยเลยที่จะไม่เชื่อ และตอนนี้เขาสามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนรอบข้างเขาได้แล้ว ถึงความสำเร็จที่เกิดจากตัวเขานะถึงความการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่งดงามของเขา สามารถเปลี่ยนใจคนรอบข้างได้แล้วด้วย เป็นน้องที่น่ารักมากค่ะนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก และการฝึกนะคะการฝึกสมาธิก็เป็นไปได้อย่างดี เพราะที่เราเห็นสัมผัสได้ก็คือ ความมุ่งมั่นด้วยหัวใจแห่งความศรัทธานะคะเขาศรัทธาในตัวเราแบบเขาเรียกว่า1,000,000%อะค่ะเขาไม่เคยมีคำถาม เขาไม่มีข้อลังเลสงสัยในตัวเราเลยนะคะสำหรับน้องคนนี้ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว นะคะไม่เคยมีเลย มีแต่ที่ถามไป เพราะว่าอยากได้กำลังใจเท่านั้นเอง อยากได้คำยืนยัน เพื่อความที่เขาจะได้มั่นใจมากกว่าเดิมเท่านั้นเอง ไม่มีอย่างอื่นเลยนะคะเป็นอะไรที่ เราบอกได้เลยค่ะว่าความศรัทธานั้นน่ะ มันคือพลังงานอันล้ำค่าในหัวใจของเราเลยนะคะตอนนี้เขาเริ่มพัฒนาไปในทางที่งดงาม และสามารถเป็นตัวอย่างให้กับ คนรอบข้างเขาได้แล้วด้วยนะคะเป็น energy ที่ทำให้เราภูมิใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ทึ่งนะคะในหัวใจของเขาอย่างมากมายเลย เราไม่เคยเห็นหน้ากันจริง ๆ เลยนะคะ นะเราคุยกันแค่ทางโทรศัพท์ นะคะเท่านั้นเอง แต่เขามีความศรัทธาอย่างมากมายในตัวของเรา นะคะก็ถือว่าน่ารักมาก แล้วเขาก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรอบข้างแล้วด้วยนะเจ้าค่ะนั่นคือตัวแทนตัวอย่างนะคะที่เราสัมผัสได้ถึงความศรัทธา ตั้งแต่วันแรกที่เขาคุยนะที่เข้ามาสัมผัสที่เข้ามา ปรึกษาเราเรื่องดวง ไม่เคยมีสักครั้งที่มีคำถามที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจกับเขาเลย มีแต่คำถามมีแต่คำตอบที่เราตอบเข้าไปแล้ว เราได้คำตอบที่งดงามกลับมาทุกรอบนะคะแล้วก็เห็นพัฒนาการที่น่ารักของเขาจริง ๆ ด้วยนะเจ้าค่ะ ก็ขอออกตัวนิดนึงเนาะมันเป็นความปิติอะค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอ สำหรับท่านใดที่รับพลังงานไปแล้วรู้สึกขนลุกซู่นะคะ บอกเลยว่าใช่เลย กลับมาแน่นอนนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ยังรู้สึกว่า เออเนาะเออเนาะนะคะรับรองได้ค่ะ คุณต้องรอไปเรื่อยๆค่ะ ต้องปรับที่หัวใจเราก่อนนะเจ้าค่ะ สร้างพลังศรัทธาในตัวเราก่อนค่ะ แล้วก็ หาอะไรก็ได้ค่ะ ให้เราศรัทธาในตัวเขาก่อน แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรก็ได้ค่ะเอามาผูกมัด ให้รู้สึกว่าเออเนี่ยยังไงเขาต้องกลับมา แต่ต้องเป็นพื้นฐานของตัวเรา ที่ต้องสร้างความมั่นคง สร้างสิ่งดีงาม เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่บวกก่อนนะคะแล้วเรื่องดีๆมันจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะนะคะก็ขอ ส่งพลังบวกนะคะให้กับ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็หวังมากนะคะว่าหวังไปอย่างยิ่งนะคะว่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับท่านที่มี FC ของเราน่ารักหลายคนที่รอด้วยความเชื่อมั่นเยอะมากค่ะ นะเยอะมากเลยเราอ่านคอมเมนต์เรารู้ว่ารอด้วยหัวใจแห่งความศรัทธานี่เยอะมากนะคะสร้างรับพลังงานบวกไปอย่างเราก็ปรารถนานะคะมาก ๆเลยนะคะ ให้ FC น่ารักของเราเหล่านี้นะคะประสบความสำเร็จโดยไว ให้คนของเรากลับมาเนี่ยพุ่งมาแบบนี้โดยไวนะเจ้าค่ะส่วน FC คนใดที่ยังคงลังเลสงสัยอยู่ก็พยายามปรับ energy ตัวเองนะเจ้าค่ะ หาจุดยืนให้ได้เจ้าค่ะ ถ้าเรายังหาจุดยืนของเราไม่เจอ ลังเลสงสัยไปเรื่อยๆ มันก็เราจะเหนื่อยต่อไปอะค่ะ เหนื่อยไปเรื่อยๆเนาะ มันคงไม่ใช่1 ปีหรอกนะ ถ้าเรายังชัดเจนไม่ได้ แต่ถ้าเราชัดเจนปุ๊บ แล้วรับพลังงานไปเนี่ยไม่นานค่ะ ไม่ถึง1 ปีหรอกเพราะตัวนี้เราก็ไม่ค่อย ค่อนข้างจะขัดแย้งกับนางฟ้าอยู่เนาะนางฟ้ามาแบบ a year from now เงี้ย งอนอีกซะนะ ประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะการติดตาม1ไลค์1 Subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับ FC น่ารักที่แนะนำอะไรดีๆมาเยอะแยะนะคะขอบคุณจริงๆส่งความปรารถนาดีความห่วงใยมาที่เราไม่ลงคลิปนะคะถึงขั้นทักไลน์ไปถามส่วนตัวว่าเป็นอะไรไหมคะเนี่ยก็ขอบคุณจริงๆน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆเจ้าค่ะขอส่งพลังงานบวกๆนะคะขอส่งอ้อมกอดของพ่อนะอ้อมกอดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองเราให้คุณได้สัมผัสนะกับความปิติความงดงามให้พรอันประเสริฐนะคะสิ่งใดที่เลอค่าทั้งหลายสิ่งดีงามทั้งหลายหลั่งไหลถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรานะคะทุกๆคนเลยนะเจ้าค่ะขอบพระคุณจริงๆเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ